คอกวัวแตกหักฟาร์มโควิน วันนี้เป็นหมอนะครับ นะ หมอ หมอกระเป๋า เออหมอกระเป๋าหมอปลาเก๋า ตรงไหนดีโอ้โห ในฟาร์มไหมในฟาร์มดีกว่า ว่าแล้ว killer ชอบมาเช็คในฟาร์มเนี่ย วิ่งมาเจอพอดีเลย หลบก่อน โอ้โหวิ่งผ่านหน้า The Trap The Trap เออเออ The Trap หรือเปล่า ซามูไรซามูไรโอ้โห ตาแรกก็เอาเลย ว่าแล้วมันมีราง รถไฟมา อ่าเราก็ แบบรู้อยู่แล้วว่า killer ชอบเข้ามาเช็คบ้านฟางนี่ไง ก็เดินมาพอดีเลยไง ก็เรียบร้อยไป ไปแล้วไปแล้ว killer ไปแล้วเฮ้ยทำไมมี killer หลายตัว เฮ้ยมันมีตัวเดินเฉยๆด้วยนะเหมือนหุ่นอะเนี่ย อ๋อปล่อยเงาได้ไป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  แยกย้ายกันตรงนี้นะเราแยกย้ายกันตรงนี้ นะ ขอปั่นก่อน หมอมาหมอมาหมอมา เราก็เป็นหมอนี่หว่า เอาดิ มาจริงมาจริงดิ เดี๋ยวขอย้ายมาซ่อมซ่อมรถซ่อมรถพยาบาลก่อน ไม่น่าเลยเมื่อกี้ไม่น่าเข้าไปเลยบ้านบ้านหอฟางอ่ะ โอ้ ตอนนี้แฝดแฝดคนที่สองโดนละ เสร็จยังเนี่ยโอ้โหอยู่กับแฝดคนที่สาม <laughs> เฉาก๊วยสามคนน่ะวันเนี้ย ขอจะเครื่องหนึ่งก่อนแล้วกันนะ โอ้ยทำ ทำวงแตกอีกแล้ว มันเหมือนมันมี มันมีอะไรเงาอะ แล้ว ความสามารถอะ skill killer แบบ ไปไม่ทันละเดี๋ยวเสร็จเครื่องนี้ไปจะเสร็จละ เป็นไงนอนนอนในกองฟางเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว ตัวนี้แบบฟันฉับซามูไรกลางหลังเลยนะโอ้ยจะเสร็จอยู่แล้วเธอ มาแน่ ไปยังไปยังโอเค ไปแล้วกำลังกำลัง โอ้โห โหกลางวงมาเลยอ่ะกลางวงมาเลย ไปหาเครื่องที่เสร็จพอดีวิ โหหลบวง หนึ่งหลบหนึ่งกลางวงกลางวงโอ้ยวงเฉียวก้นโอ้โดนโดน อ่ะเพื่อนไปช่วยแล้วเหรอ โอ้ย อะไรของเจ้าเนี่ย หยุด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 หน่อยหยุดหน่อยไปฮิวไปฮิวให้ เออเพื่อนฮิวให้ ไอ้ไอ้วงอ่ะเหยียบไม่ได้เลยอ่ะมันจะวิ่งมาตาม รักษาให้หมอด้วยรักษาให้หมอด้วยโอเค เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว ยิ่งยิ่งเล่นหลายๆตายิ่งเจอ killer ตัวใหม่ตลอดเลยขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปั่นไปนะปั่นไปช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โหสองหมอสองหมอลุมช่วยคนเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยเลย เราดูต้นทางให้โอเค มามา มากลับมากลับมาโอ้โห เอาเลยเหรอ เฮ้ยเขารักษากันเลยอะสุดยอด โอ้โหไม่รักษาก่อนละเธอมาแล้วสมุไรมาแล้วสมุไรมาแล้ว หมอเจ็บหมอเจ็บ เธอมา โอ้กดเครื่องให้เลยอะ ไปก่อนไปก่อนจุ๊กไปก่อน อยู่ในบ้านหลังเล็กๆนี่อีกเครื่องนึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเธอทำวงแตกแล้วเธอ มาแล้วเธอ โอ้เต็ม เต็มหลังเลยไล่ใคร ไล่ใครไล่ใคร โอ้โห จบบ่สวยแน่เลยพี่น้อง โอ้หมอจีนหมอจีนโดนละโอ้ย ว่าแต่เขาไอเราก็เป็นเอง มาแน่แหละไปช่วยเพื่อนกัน ถอนโทเทมไหมใช่ไหม เออไปก็ดีแล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนอยู่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วอันนี้คือ killer ไปหาแล้วเหรอ ไปเร็ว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 เร็วหมอช่วยเร็วหมอ หมอไม่ช่วยวิ่งมาทำไมเนี่ย ใส่เลยใส่เลยรักษาเลย โอ้โหโอ้โหวิ่งวอล์กมาแล้ว มานี่มานี่เธอ เธอมานี่มานี่โอเค เธอเธอหยุดเธอเธอหยุด รักษาเพื่อนอยู่ เอ้า ลืมดู หุยตุบตับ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  โอ้แบกแบกดาบไปแล้วแบกดาบไปแล้ว ปั่นรอบนอกก่อนก็ได้นะรอบในปั่นยากมากเลยเป็นวง เฮ้ยใครแงะเครื่องอยู่นี่เนี่ยแงะเครื่องอยู่นี่เหรอ เจอ killer ครบทุกตัวยังเนี่ยเรา เฮ้ยเพื่อนโดนหวดแล้วอะ โหไม่รอด เพื่อนตายแล้วนะตัวเนี้ย หมอจีนเนี่ยอยู่วงในหมดเลยมีบ้านเล็กที่หนึ่งอ่ะแล้วก็มี เฮ้ย killer ไม่ไม่ไม่ยกฮะไม่ยกไม่ยก killer ไม่ยกไม่ยก กำลังกำลังกำลังอยู่ ฮิวเลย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  วงมาแล้ววงมาแล้ว หมอนั้นวิ่งไปไหนอ่ะ มาช่วยแฟดกันสิเธอ โอ้โหห้อยมาเลย ห้อยมาเลย เอื้อเอื้อ เฮ้ยเพื่อนลุกแล้วเพื่อนลุกแล้ว บักอะไรนั่นไงไม่บักเข้ามาน่ะ สองตัว killer มีสองตัวนะ ไม่รู้มันเล่นมันเล่นยังไงก็เพิ่งเคยเจอวันนี้แหละ เดี๋ยวให้เพื่อน recover ก่อน เออมา มาหน่อยมาหน่อย รักษาหน่อย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนตรงนั้นน่ะกำลัง cover เสร็จเต็มหลอดพอดี คือเข้าไปหมุนทีเดียวก็ เข้าไปเอาพลาสเตอร์แปะก็หายแล้วเนี่ย ลุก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  โอ้โหล่วงอีกแล้ว เอาจังใสเนี่ย โดนแน่เลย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 โอ้โหเรียบร้อยโดนจริงด้วย ทำไมเขาเฝ้าอย่างเงี้ยเขาเฝ้าเลยอ่ะแบบเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เหมือนมีแบบปักหุ่นมาเลย เฉาก๊วยเธอคานมาหน่อยได้ไหม ไปช่วยเพื่อนคนหนึ่งดิอ่าเอาลุกได้ลุกได้ไม่ต้องไปละ ขอให้เรารอดกันไปได้นะแฝดทุกคน อีกเรื่องอะไรเหรอ ไปช่วยตัวนี้ก่อน ไปช่วยแฝดคนที่หนึ่งก่อน หายไปแล้ว เพราะว่าคนนี้ กำลังมาบ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็กอยู่บ้านหลังเล็กกัน มารักษาหาหมอได้แล้ว เครื่องปั่นไฟเดี๋ยวปั่นไฟปั่นไฟ โอ้โหกดโดน ขออภัยด้วย กินหายใจ การหายใจอยู่ <laughs> ไม่อุ้มนะน่าจะให้เราไปช่วยหรือเปล่า เธอเชาเราเหรอขอโทษที เอาไม่ได้ดูตลอดเลย มันจะดูเพื่อน ปั่นไฟปั่น ปั่นไฟขั้นจริงจังละ ต้องมีใครสักคนแหละ เอาลุกมาได้อีกแล้ว ลุกมาได้อีกแล้ว คานมาเนี่ยคานมาได้ไหมเนี่ยคานมาตรงเครื่องระเบิดเห็นได้ cover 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 หน่อย cover หน่อย โอ้ยหมด อะไรเนี่ย เออ cover หน่อย อ่ะลุกได้เหรออ่ะลุกได้ก็ไม่บอก ไอ้เครื่องนั้นไอ้เครื่องนั้นระเบิดจังเลยปั่นตรงนี้แล้วกัน สงสัยต้องเปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่องนะ เพราะว่าเครื่องเก่าพังแล้ว มามา มามา ลงไปนั่งนั่งนั่ง ไหน ปั่นไปปั่นไปก็มันเฝ้าอยู่เนี่ย killer เอ้ยเมื่อกี้เจอหัวกะโหลก เดี๋ยวตามทางมามีหัวกะโหลก โอ้โห อุ้มแล้วอุ้มโอ้ยลุกได้เพื่อนลุกได้ ปั่นเลยปั่นเลย เดี๋ยวแงะตรงนี้ก่อน เพราะว่า killer น่าจะมี perk ดูทรง เรียบร้อย อะไรอ่ะมาเหรอ ไม่มา มามารักษามาที่เครื่องมาที่เครื่อง มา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 ลงมาลง เดี๋ยวหมอจะปะแป้งให้ โห สงสัยเพื่อนแห้งตายแล้วแหละล้มหลายรอบแล้วอะ เออเครื่องนี้เสร็จอยู่แล้วล่ะ แต่เครื่องนึงอะดิอยู่ข้างในอะทำไงดีหมู่เรา โอเค นำเลยนำเลยนำไป เราเครื่องอยู่ตรงกลางแล้ว killer ยืนตรงนั้นเลยนะ เครื่องนี้เหรอโอ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะโหยังเพิ่งจะได้ เหมือน killer เป็นยังไงเขาเขาปล่อยเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอ้โห มัวแต่ดูโอ้วันนี้แบบหมอเล่นแบบแตกยับเลยอ่ะ ตาแรกแบบแตกหนักเลย กลับมากองฟางก็ได้นะหาเครื่องไม่เจอครึ่งหลอดแล้วไปประตูเลยก็ได้ไปประตูเลยก็ได้ เสร็จ อีกหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยอ้าว โอ้ยตานี้อะไรเนี่ยแตกอีกแล้ว อันอยู่นี่ทำเครื่องแตกบ่อยๆมากเลยตาเนี้ย แตกกันแบบว่าโอ้โหอะไรเนี่ยเนี่ย เอา เอา ไม่ช่วยแล้วเหรอมา เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปรอประตูเลย เอาคาเดตเธอ <laughs> แก๊งแก๊งทำเครื่องแตก เดี๋ยวนิดเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วกำลังไปหมอจีนจะเสร็จแล้ว น่าจะลุกได้หรือเปล่า ตั้งใจตั้งใจละตั้งใจละตั้งใจละหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงประตูเปิดประตูเปิด โอ้โห แล้ว killer ไล่มาอย่างนี้ cover ไว้ cover ไว้ วงแตกสี่ไล่มาแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนไปช่วยรอก่อน เดี๋ยวขอมาฮิวคนนี้ก่อน ไปเปิดประตูเลยไปเปิดประตูเลย อยู่นั่นเหรอ ไปช่วยแป๊บนึง ไม่เป็นไรได้อยู่เดี๋ยวได้น่าจะโดน damage หนึ่งแล้วเดี๋ยววิ่งออกประตูไปเลยเดี๋ยวบล็อกให้ เราวิ่งช้ามากเลยนะตัวเนี้ย <laughs> โอเค ประตูเปิดแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งช้าตัวเนี้ยวิ่งช้า ถ้าไม่รอดก็ไม่รอดนะเรา family ถ้าไม่รอดก็ไม่รอดไป มาแล้วไปไปไป โอ้โหยืนเฝ้าประตู ไปไปไปให้ออกแล้วให้ออกแล้วมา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  ไปไหนอะ เร็ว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 มามามา ไปเลยไปเลยรักษาก่อนไหมอุ้ยวับมาโอ้โหตกใจ โอ้โหออกมาได้แบบ ปรบมือสองที โอ้สุดยอดตอนนี้แบบ กั้นหายใจเล่นเลยนะครับผม นะครับทุกคน